ແຕ່ໄມ່ຢູ່ເລີຍ. ກ່ອນເຮົາກໍໄດ້ກັນບູດທຸກຄົນເລີຍ ຈະໄດ້ຈ້ຳແຈ່ວ. ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຊ່ອງ BaoThambanna ເກົ່າທຸກຄົນເລີຍ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍພາກັນເດີນທາງຂຶ້ນປ່າອີກແລ້ວທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ. ແຕ່ຂຶ້ນປ່າລອບນີ້ຂຶ້ນສອງຄົນ ທຸກຄົນ ລອບນີ້ນະ ຂຶ້ນປ່າສອງຄົນ ຂຶ້ນກັບບ່າວວາດທຸກຄົນເລີຍ. ເພາະວ່າທາງທີມງານເພິ່ນຂຶ້ນໄປກ່ອນຫຼາຍແລ້ວ ຖືວ່າຫຼາຍກຸ່ມແລ້ວຂຶ້ນໄປ ເພາະວ່າເຮົາກັບບ່າວວາດສອງຄົນຂຶ້ນນຳຫຼັງທຸກຄົນເລີຍ. ຈັກໝານບໍ່ໝານກະຝາກຕິດຕາມຊົມນຳກັນທຸກຄົນເລີຍ. ບ່າວວາດກຳລັງຂັບລົດ ບ່າວວາດນະ. ສະບາຍດີບ່າວວາດ. ດີ. <laughs> ນັ້ນລະວ່າ ຮະ ສອງຄົນເຮົາຈະພາກັນໄປກິນເຂົ້າລີງທາງໃດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໄປ ລຸຍນຳກັນເດີ. ທາງຂຶ້ນປ່າກໍມືດຝົນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ພຸ້ນນະ. ອອກປ່າໄດ້ຝົນຮຳ ຝົນໄຫຼກວ່າເທື່ອທຸກຄົນ ເພາະວ່າພາຍຸເຂົ້າທຸກຄົນເອີຍ. ມີຂ່າວວ່າພາຍຸເຂົ້າ ວ່າພາຍຸເຂົ້າຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ໄປວ່າ. ເອົ້າ ເຂົ້າບໍ່ເຂົ້າກໍກະເດີນໄດ້ໄປແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ກໍລຸຍແລ້ວ. ຫົນທາງກໍຖືວ່າໄຄກວ່າສຸດແລ້ວນີ້ ເພາະສຸດແລ້ວເຮົາໄປປັດນ້ຳຖ້ວມ ສຸດແລ້ວນີ້ກໍລຳບາກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ສຸດນີ້ອາດຈະເປັນຜູ້ທີ່ເປັນຕົມຢູ່ນີ້ນະ. ແລ້ວ ແລ້ວ ຝົນຕົກແລ້ວ ຝົນຕົກແລ້ວ ຄົນເອີຍ ທັນໄດ້ຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງແລ້ວ ຝົນຮຳນຳທາງລະ. ມາທາງລັດພຸ້ນເລີຍ. ໂອ້ຍ ດີແຕ່ບໍ່ເຂົ້າປ່າຝົນນີ້ ຕົກໂລດ. ຍາກທາງລົງໝ່ອງນີ້. ຄ່ອຍເດີ ຄ່ອຍເດີ ຫົວໜ້າເດີ.
แต่ไม่อยู่เลย ถือว่าวุดวิดทุกคนเลย คิดว่าจะได้ยู่ซะดอก เดี๋ยวบ่ได้ยู่นะ โซเฟอร์ร้อยโซเฟอร์ร้อย <laughs> โอ้น้ำตกตาดทุนน่ะ เสาผักแล้ว โซเฟอร์เขาเมื่อยแห้งทุนเลย
มามาทุกคนกินข้าวง่าย
พักกัน เติมพลังซะก่อนกินข้าว <laughs> อันนี้ภรรยาเข่าเธอทุกคนเลยพละไปกินอยู่แต่ป่าพละบางเทื่อกับมื้อแรงจะกิน ให้โซเฟอร์เพิ่นกินข้าวก่อนโซเฟอร์หิวข้าวรถยอกลงหลายพวกกันละ เต้นอยู่ปัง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  กินอยู่ริมน้ำนะกินกัน น้ำตกตาดโลดนี่ โอ้ เจอฝนผ้าคักแท้นี่ ไปฟันไหมบ่
ร้อย
<laughs>
ฟันไม้ฟันหันฟันนี้หัวเด็กย้อน
โอ้แท้ใด คอยถือมีดไปเขากะ ฝนมองน้ำตกตาดโลดคนคักมาก ออกเดินทางต่อทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้ว เลยเป็นไง มาฮอดอันทางตันทุกคนเลย พอที่ไปนอนหมองไม้นะก็มาเนี่ย ไปนอนอยู่แถว ห้วยโดน แต่มาทางลัด ทางเว้นบ่ บวาดเบิ่งทางอยู่ ซูเฟอร์ไม่ทุกคนเลย จะมาป่าเนี่ยบ่เคยขับแต่เทื่อทางมันยากกะละบ่กล้าขับทุกคนเลยมารอบนี้ลุยลองเบิ่ง แถวนี้มันเอาง่ายแล้วแล้วก็เปลี่ยนบวาดทุกคนเลย ทางก่อนคนเลย โอ้โห ห้อยหมูดุดนะมุนๆอยู่แถวนี้นะ โอ้ เทื่อหม่องที่เขาจะไปอยู่นี่เหมาะสมนะทุกคนเลยเพราะหม่องคนบ่ค่อยไปนะฮะห้อยหมูดุด ดุดส่งผลบางยานี่คนเลยน่าจะเป็น บ่เกินในมือสองมือนี่คนเลย ทางก่อนพาดดวงเดียวคนเลย พาใหญ่บวาด
มีจะได้มาดู
มีดน้อยโพดฟันบ่ได้คนนี้นะ มีทอสองนิ้ว <laughs> พาใหญ่นะทำเลย คุณนะเขามาทางในคนเลยผมโยมอยู่นะ ป๊อตัวที่ฉางเลยนี่ นิดหน่อยให้ละ เอา ถางยำลงนี่เนาะ
ปั่นหลังหื้อเอายันหนามยัน ไม้สิได้นะ
ไม่เปื่อยบางไงคนเลยทับนะลืมเบิ่งบางยาในภาคกระทางเซ้ยเบิ่งสิผู้ กกเปื่อยบางไงนึงนะ โอ้เป็นสองอุ้มไม่ผู้ ไม่ผู้ทับนะ โอ้ย
อยู่นับไหลเนาะ นับไหลเหาะลายจะได้ไปกันนี่เลย
ฮะ ไปทางใดก็ไปนะ ย้ายรถก่อน เวรถคนเลย โอ้บุป่าเลย รถลอยเอ๊บ วิดบ่วิด แต่ละเติด ตามกูไม่แล้ว ตามไม่แล้ว สู้เขา คือว่าเขามาพอดีเสียเที่ยวคนเลย ไปบ่ได้ซ้ำขาไม่ทับง่ายหม่อง โอ้ และแล้วก็ได้ง่ายหม่องทุกคนเลยไปเดินทางต่อ ไป ด่านปลาไหลป่ะ เบาวาดเบานะอันนี้บ่จักแต่เลยบ่ได้เคยไปจักเทื่อด่านปลาไหลนะ จะไปลองเบิ่งบัดนี้ละ เขาบ่ได้เคยไปเพิ่นพาไปนี่ มันอยู่จุดใดด่านปลาไหลนี่ เพราะว่ามันไปสุดก่อนเห็น ห้อยหมูดูแตกๆอยู่ว่ะ มันมอดห่วยเลยคนเลย อันนี้คือห่วยทรายทุกคนตัวนี้นะ น่าจะแม่นนะ ถือว่าฮอด ที่พักเป็นทีมร้อยคนเลย
ตูนรถเอาไปมาปูเตอะ
บ่
แล้ว
นี่ ฮอดเป้าหมายเลยคนนี้ห่วยก็อยู่มอๆห่วยก็ทางขึ้นมา ประมาณบ่เกิน20-30 เมตรเนาะขึ้นมาฮะ คุยเฮาลงไปตักเอาน้ำในขึ้นมาใส่สอยสะดวกสบายคนนี้เราจะพัก
อ๋อนี่
จุดนี้ละ
พระนั่นแบบนั้นเจ้า พยานหมาไหมแบบนี้เจ้า
โอ้มีแต่ไม้น้อยเบิดมันจะเป็นเพื่อนะ ได้เยอะสันไหมนะ เป็นหยัง ไม่น้อย ฮะ กลาง ให้ฟืนไฟเลยกัน มาหาดังฟืนดังไฟกันทุกคนกลางที่พักที่ร้อยแล้วก็ ถ้าจะดังฟืนดังไฟป่าเวทครับจะค่อยพากันไปหาลาแรงคนนี้ ช่วงนี้ดังไฟก็ยากนะ มันไม่เปียกไม่ซุ่มคนนี้ ติดแล้วไปใส่ชิบลุก ยุงหลายขนาด ไป ตอนนี้ก็ เอา จับเกี่ยม ภานะเครื่องของเอาที่เรียบร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวว่ากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้ว อุ่นเครื่องนะก่อนกินกันแล้วนะพอ ทุเราเพราะว่าบางเทื่อเขาอาจจะมาค่ำมามืดเทื่ออยากกินข้าวเขามีคนเลย ไปเราละแรงกัน ทางเส้นทางนี้ก็บ่ได้มาจากเทื่อทางนี้ บ่อยากหูจากแก้วบ่ได้ทุกคนเลย ไปที่เลาะไปตาม แลวนี่แหละ ที่แลวของหมายไว้นี่ จะจีพ่อเนี่ยมึงแหละนี่คนนี้ ຊ່ວງນີ້ມັນแดดทุกคน มันแดดแล่นลงเลย เสียแต่มาวาดบ่ได้เอามาทุกคน ฮอยแล่นขวัดกินยังใหม่ๆอยู่ มันขวัดกินยังใหม่ๆอยู่ พอแดดแล่นมันลงช่วงนี้มันหาอยู่ในกินมันเกี่ยมจะเข้ากลับนะคน บางยาในพอห้อยหมูบางยาเนี่ยครับ ทางเส้นมาก่อน สงสัยมันตื่นเสียงรถไถเข้ามาละหนีนะ พอรถไถมันดังมาทุกคน ตัดไม้ตัดตอกเฮ็ดที่พักนะเพราะมันอยู่ไกล จากห้อยมันนะก็มันนี่ สิลองเลาะๆดู บางเทื่อพ่อบางยายพ่ออันกระแตทุกคนเลย ดาวยันเนื้อใหญ่มันตื่นเลย โจะซะก่อน สิเลาะเบิ่งก่อน เราเบิ่งดูก่อน บางเทื่อพ่อจะน่าเสียดายทุกคนเลย กระแตนี่ก็ฮู้แต่ได้ มาอยู่ใกล้ๆโลด คันว่าพ่อห้อยอย่างห้อยเนื้อใหญ่สีใหม่ๆเนี่ยนะ มันสิเฮ็ดให้เรา ส่งเสียงไปยันเนื้อใหญ่ไปทุกคนเลย ก็เล่นหลายขนาดคน แต่ยามๆนะพวกกับ เดี๋ยวดักเบิ่งกระหอกก่อน แต่น่าจะมีกระหอกเขา ก็เห็นหมูนกหลายหมูนกกับหมูกระเล่นหลายขนาด เอาไว้ซอกหาแต่ตัวใหญ่หลายบ่เห็นคนนี้ เอาตัวน้อยก่อน ตัวน้อยที่บ่มีแนวกินแรง หาแนวกินแรงก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยทุกคน หาของกินแรงก่อน หางยาวทุกคน เรียบร้อยแล้ว ก่อนนี้มันจีคำเลย เลือกว่าได้คนนี้ เลือกจนได้จำแจ้ว เอาตัวมาได้จำแจ้วก่อนนี่ เรียบร้อยเลย มีอาการแล้ว ทางทีมงานเขาก็หึมแล้ว แต่ได้ตัวนี้ก่อนเขาก็ได้ กันบูดคนเลย จะได้จำแจว <laughs> เอาแก้ขัดไปสักก้อนคนนี้ ตัวนี้มืดไวเท่ากันคนนี้ เลาะไปเลาะมาน่ะมืดเลย เขาอยู่ในป่าไม้หกมันไม่เห็นหงคนนี้ ได้เดินทางกลับแคมป์กันมานี่ ทางทีมงานเขาก็โป่งหนึ่งละ อาจจะได้พุทธโตนะคนนี้ อันนี้ถือว่าจัดไปพุทธโตขับเพื่อได้ได้ขับเพื่อถือก็ถือว่าได้ผู้หนึ่งกันเลย แรงดียังพอได้มีแนวกินแรงคนนี้ หาทางฟืนทางไฟถ่าเพิ่นกัน กลับมาหอดพอดีไฟมอดปัดคนเลย นั่งไฟถ่าก่อน ทางทีมงานเขายังมาหอดเลยทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้ว น่าจะเลาะไก่คนเลยฟังเสียงสุดเสียงหนึ่ง หากมาฮอดโธ่
นี่แต้มหนึ่งเห็นบ่
ข่อยว่าแล้วเจ้าก็ต้องได้แต้มหนึ่งคือกันมาฟังเสียง
เหมยไปแล้ว
<laughs> ของข่อยเห็นมันเสร็จหนาใส่แป๊บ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 ข่อยบ่ยิง
โอ้ยคนจะเอาตะบับตะมิดทุก
เพราะข่อยเห็นห้อยหมูข่อยละเบียดเบิ่งหมูก่อนบ่เห็นหมูแล้วบ่เห็นกาบ่เห็นหมูแล้วเนาะแล้วก็เอานกนั่นแหละมา
ช่องโตก็พอละ ค่อยไม่เว้นแล้วกลับไปกลับมาโอ้
ก่อนมันนี่ฮะ เบาหวาดเพิ่งมาฮอดแล้วคนนี้ หมานตัวหนึงคือเว้าหั่นแหละ ปังหนึ่งกับตั้งหนึ่งว่ะถือว่ามื้อนี้จัดไปพุ่นละแต้มทุกคนเลย ก็ยังบ่ได้จำแจวได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ที่แรกว่าสิบ่เอาเลยที่แรกนะ มันสิคำเลยเด้มันสิคำนะกาบ่เห็นเนื้อใหญ่แล้วก็ห้ำเลยทุกคนนี่ ที่แรกกระแตพอนะ เห็นห้อยปุ๊บก็กระแตก็มาฮอดตะหน้าแล้วได้ เสร็จหน้าเสร็จหนัว เจ็ดเลย <laughs> โอ้ยว่าห้อยใหม่ก็ดอเนาะเลาะเบิ่งก่อนว่ะ เลาะเบิ่งจังหน่อยค่อย มาเห็นเพิ่นเลาะมาพอดีได้นกหันคนนี่ หนังฟืนหนังไฟ
ไปใช้บางภูมิเนี่ย
โอ้เห็นดี
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันคือโปะ
โอ้ย ไฟเป็นทานนะคนนี้ในการละ พากันจีนกจีกระแตก็ให้อยู่ให้กินคนเลย ว่ามันนี่เธอออกไปหาก้านแน่มันนี่นะ นกกระโต้งนะ
อ่ากี่แต่กันไหนก็
<laughs> แต่ในนี่นะ
กันไหนอยู่
มันกระแต กระแตตัดสินใจเอากระแตก็ได้ หาเห็นหอยหมูใหม่บ่กล้าสิ
หางหมอกนี่มีใหญ่ไปเลยเด้ หางดอนนี่ใหญ่ป่ะ
ใหญ่ ตัวห้ามอันนี้นะ
จำนี่ใหญ่เติบจำนี่นะ ตัวขึ้นขอนไม้นะกับจำนี้นะ
กระจอนหูกระจอนเจ๊เบากระจอนคิ้ว ออมใส่ดอกจะโกบได้ บ่แม่น ดอกคอนแคนยอดคอนแคนมันนี่นะ เฮ็ดใส่ยอดคอนแคนมันนี่
ผักโคกันใน
บอกกันในส่วนนกเขาสิเฮ็ดแห้งไว้คนน่ะ ผักหลายบ่ได้มันเหี่ย เธอหน่อย เขียงน้อยโพด ไปเลาะเห็นเขียงใหญ่เอามาเด้อ
พระโหยเด้
มีบ่ เห็นยอดคนแขนคนนี้ได้น้อยหนึงเลยกะ เก็บมันคำละบ่ทันผืนหูเก็บ ยอดคนแขนใส่น้ำ ยามนี่มันอ่อนแซ่บยามใด นี่เห็ดอ่อม ใส่กระหอกกระหอกคักท่านไหน มือเก็บมาตอนเขาแต่มันบ่สุกคักคันคอหน่อยนึงเด้ผักนี่นะ
อืม
เดี๋ยวคันคอหน่อยนึง กระเทียมจังหน่อย ความหอม วันนี้บ่ มีครกนะ เขาจะได้ซอยแถว ครกบ่มี กระเทียมใส่ ส่วนมะเผ็ดกะ หักใส่เลยคนนี้ มะเผ็ดเป็นเผ็ดดิบ สบายอยู่ ตรวจจาดโลด มักเผ็ดบ่วาด
เพชรก็ได้ก่อนนะไม่ได้ค่า
ก็ได้บ่ ยันบ่มักเผ็ดลูก เผ็ดๆจะน้อยได้แสบเนาะ กินเผ็ดมันจังแข็งแรง <laughs> นัวก่อน ใส่หน่อยนึงเป็นนัวไม่ใส่หลายดอก แต่มันสิแซ่บโพดนะอย่าบ่ว่าติดใจ เกลือไม่บวงแล้วบ่นี่ สิใส่จังซี่ได้ เกลือใส่สีหลายหน่อยๆบ่วาดมาเค็ม โอเค
มีเห็นแล้ว
ขวมสุกใส่น้ำเลย อายะ
คือน้ำแล้วปะนี่
ใส่น้ำมันสิบ่ทัน อย่าใหม่หมอรอบนี้ แซ่บไปเลยแหละ ลงเลย เฮ็ดน้ำพอดีเอาเจาะมันยังแซ่บ เนาะ
สูตรใด
มักสูตรบ่
อืม
เอาเลยมักสูตรตื้อน้ำนิดนึงสิ บ่วาดมักสูตร อ๋อ ปาดโต โอ้ฝดเลยคนนี้สุดยอดเลยบาทนี่ ต่อฮ้อนๆ แสบขนาด ออมสยอคอนแคนมันก็สุดยอดอยู่หั่นคนนี้ จะได้ป่งก่อน บ่วาดหิวข้าวแห้งเลย นอนอยู่เปย่นย่นอยู่พู้ ป้าเอาถอกแล้วได้ ถอกเนาะ
เท่าไหร่ เชิญติดเขาครับ
ยอดเลยคนนี้ โอ้โห จะพอดเลย
มาเนื้อใหญ่ก็ได้บแดงได้ เขา เขาอยู่ในป่า2 คนโอ้แซ่บเลยทุกคนเลย
เอามาให้เข้ากันคนเลย
โบ่งได้สะ นี่ปะ
โบง บ่ต้องใส่โบงนะใส่มือโลด
อืม
ยังแซ่บสดน้ำเปล่า
น้ำเลย
ผู้ดีเลยเหรอวะ เบิ่งลองดู ดอดเอายอดคอนแคนจะนำคนนี้
มันจะเสียน้ำน้อยเข้มครับ
หือ
ส้มกระพือ
กระในมันอ่อนแน่
อืม บ่ยามนี่อ่อนนะ
บ่
อืม
กระในแก่โอ้หยัดถึง
ฮะคือเลย
มันก็หอกอ่อนเนาะ
อ่อนยาม
ขาครับ นี่แหละว่า ไปประกันวะ ฮะ ไปวะ บ่ไปน้อง ไว้ทนวัดประการบ่ไปท่านคนเลย เมื่อยเลาะมื้อนี้คน น่าจะเป็นคืนหน้าครับประการเขานะคืนนี้แถบพักผ่อนซะก่อนคืนนี้นะ อ่ะไม่แต่สำหรับคลิปนี้จะปิดเพียงเท่านี้ขอขอบใจบุตรทุกคน ครับชมคลิปจนจบการคลิปหน้าเจอกันใหม่คนนี้แต่คลิปนี้บายสบายดี